สวัสดีค่ะ พี่หน่อยนะคะ จากศูนย์เมทัลชีทบลูสโคปเพชรบูรณ์นะคะ บริษัทสมศักดิ์หลังคาเหล็กค่ะ วันนี้นะคะพี่หน่อยก็จะมาเล่านะคะ เพราะว่ามีลูกค้านะคะที่โทรเข้ามาสอบถามนะคะ ที่สมศักดิ์หลังคาเหล็กเนี่ยกันนะคะ หลายหลายเจ้านะคะ ก็ถามว่านะคะ ถ้าเราจะเลือกผนังแซนด์วิชนะคะ หรือว่าผนัง
Wow.
ไอโซวอลเนี่ย เราจะต้องเลือกแบบไหนนะคะ เพราะว่าผนังแซนด์วิชนะคะจะนะคะมีโฟมนะคะอยู่ตรงกลางนะคะ ส่วนด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะ จะเป็นแผ่นเมทัลชีทนะคะ ลูกค้าถามว่าเราต้องเลือกแบบไหน อายุการใช้งานนะคะ ยาวนานนะคะ เป็น 10-20 ปีจนถึงลูกหลาน โดยที่เราไม่ต้อง มาเปลี่ยนอีกนะคะ แต่คราวนี้กำลังจะอธิบายว่านะคะ ผนังแซนด์วิชนะคะ ที่เรานะคะนำมาใช้เป็นผนังกั้นนะคะ ที่แทนปูนนะคะ เพราะว่าปูนเนี่ยช่วงค่ำๆกับเย็นเย็นๆแล้วก็ค่ำๆนะคะ มืดๆเนี่ยเขาจะคายความร้อนออกมานะคะ ทำให้บ้านเราเนี่ยร้อน แล้วเวลาเราเปิดแอร์นะคะ ก็จะต้องนะคะปรับอุณหภูมินะคะแอร์นะคะ ให้ลดต่ำลงไปเยอะๆ ก็จะเป็นเหตุนะคะให้เราเสียค่าไฟนะคะที่แพงขึ้น แต่คราวนี้พอมันเป็นผนัง โฟมนะคะที่เป็นผนังแซนด์วิชนะคะ ผนังแซนด์วิชนะคะไส้ตรงกลางนะคะจะเป็นโฟม EPS นะคะ การเลือกของโฟม EPS นะคะ ก็ส่วนใหญ่นะคะเริ่มต้นที่โฟม EPS หนา 2 นิ้วนะคะ แล้วก็ความหนาแน่นเนี่ยให้เลือกที่ 1.25 ปอนด์นะคะ ส่วนตัวที่เป็นผนังด้านนอกนะคะ ก็จะนะคะเราจะแนะนำนะคะให้เลือกเป็นเมทัลชีทที่มีคุณภาพนะคะ แต่คราวนี้ลูกค้าก็ สงสัยนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเมทัลชีทที่แต่ละโรงรีดแต่ละ ที่เขาทำให้เราอะว่าเป็นเมทัลชีทที่มีคุณภาพนะคะ ก็เราก็แนะนำลูกค้าว่าลูกค้าก็ต้องสอบถามนะคะไปยังโรงรีดนะคะ ที่ผลิตว่าเมทัลชีทนะคะ ที่เอามาใช้ประกบเป็นผนังแซนด์วิชนะคะ เป็นของยี่ห้ออะไรนะคะ ถ้าลูกค้านะคะเลือกนะคะ เลือกแต่ว่า เป็นเมทัลชีทนะคะ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงว่าเมทัลชีทที่เอามาทำเป็นผนังแซนด์วิชมีคุณภาพหรือไม่นะคะ เท่ากับว่านะคะเรา มีความเสี่ยงนะคะ ความเสี่ยงในเรื่องของถ้าเราได้เมทัลชีทที่ไม่มีคุณภาพนะคะ ก็จะความเสี่ยงในเรื่องของหนึ่งเลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยคือปัญหา สีซีดนะคะ แล้วพอสีซีดเนี่ย ที่ตามมาติดๆนะคะ เป็นปัญหาที่2ก็คือเป็นสนิมนะคะ พอสีซีดเป็นสนิมนะคะ อันดับ3เลยเนี่ยคือต้องเจอเลยเนี่ยคือรั่วนะคะ แล้วพอสีซีดนะคะ เป็นสนิมรั่วนะคะ จากที่ว่าลูกค้าคิดว่าผนังที่ลูกค้าซื้อมาเนี่ย เป็น ผนังที่ราคาย่อมเยากลับกลายเป็นว่าพอเกิดปัญหา สีซีดสนิมน้ำรั่วน้ำซึม ไม่ย่อมเยาเลยนะคะกลับกลายเป็นว่าจ่ายนะคะ จ่ายแพงกว่า เลือกเป็นเมทัลชีทที่มีคุณภาพอย่างเช่นเมทัลชีทของบลูสโคปนะคะเพราะว่าแผ่นเมทัลชีทของบลูสโคปนะคะมีนะคะการรับประกันนะคะถ้าเป็นบลูสโคปแซครูนะคะก็จะรับประกันนะคะสีไม่ซีดจางนะคะถึง8ปีแล้วก็รับประกันไม่เกิดปัญหาสนิมนะคะอยู่ที่15ปีแล้วก็มีมอก.นะคะอยากแนะนำลูกค้าแบบนี้ค่ะถ้าจะเลือก ผนังแซนด์วิชให้กับบ้านของเรานะคะให้เลือกเมทัลชีทที่มีคุณภาพนะคะรับรองเลยนะคะว่า ผนังของบ้านคุณนะคะที่เป็นผนังแซนด์วิชนะคะจะอยู่คู่บ้านคุณนะคะตราบนานเท่านานไปจนถึงลูกถึงหลานนะคะค่ะพี่หน่อยฝากด้วยนะคะค่ะท่านใดนะคะอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็สามารถโทรมาหาพี่หน่อยได้โดยตรงนะคะเบอร์ก็ขึ้นอยู่นะคะที่หน้าจอแล้วนะคะ0897416743ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ